สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการตกแต่งรูปภาพนะคะ ในที่นี้นะคะเราต้องการเปลี่ยนพื้นหลังของรูปภาพนะคะ ให้มันมีความน่าสนใจมากกว่าเดิม เริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราหารูปภาพมาก่อนหนึ่งรูป ให้เราสังเกตที่ layer นะคะ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้มีแม่กุญแจล็อกไว้อยู่ เราก็ทำการปลดกุญแจนะคะ โดยการดับเบิลคลิกที่ layer นั้นๆ แล้วก็กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกในส่วนของ Channel มันก็จะมีอยู่ สี่ โหมดด้วยกัน ให้เราเลือกในส่วนของ Blue นะคะ แล้วคลิกขวา เลือก Duplicate Channel เพื่อเป็นการทำซ้ำนะคะในส่วนของ Blue สังเกตนะคะว่าตอนนี้เป็นภาพขาวดำ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเป็นมุมมองของการทำงานเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะกด Ctrl ตามด้วยตัว L ในคีย์บอร์ด เพื่อเป็นการปรับความมืดให้กับรูปภาพ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้บรัชเพื่อที่จะเติมสีดำลงไปค่ะ อย่าลืมตั้งค่าลักษณะของแปรงนะคะ ให้เหมือนกับตัวอย่าง หลังจากนั้นใช้เครื่องมือ Burn Tool นะคะ เพื่อช่วยในการตกแต่งในส่วนของปลายเส้นผม หลังจากนั้นนะคะใช้เครื่องมือ Dust Tool นะคะ เพื่อช่วยในการตกแต่งด้านหลังของรูปภาพ เพื่อเป็นการเพิ่มความคมชัดให้กับรูปของเรา ต่อไปนะคะเราจะใช้เครื่องมือ Brush Tool นะคะ เพื่อที่จะเติมสีดำให้กับรูปภาพ อย่าลืมตั้งค่าให้เหมือนกับตัวอย่าง เลือกเติมเฉพาะส่วนที่เป็นตัวคนแล้วก็เสื้อผ้าเท่านั้นนะคะ แล้วให้เลือก Load Channel as Selection ต่อไปนะคะก็เปิดโหมดสี อาร์ จี บี แล้วกลับมาอยู่ในโหมดของ Layer ก็จะกลับสู่ในสภาพเดิมนะคะ สังเกตได้นะคะว่าตอนนี้จะมีเส้น Selection ล้อมรอบรูปภาพของเรา หลังจากนั้นกด Ctrl Shift ตามด้วยตัว I เพื่อเป็นการ Invert หลังจากนั้นให้เรากด Ctrl ตามด้วยตัว J นะคะ เพื่อเป็นการสร้าง Layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer ในส่วนของ Layer ใหม่ที่สร้างขึ้นมานี้ก็จะไม่มีพื้นหลังมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกพื้นหลังมาหนึ่งภาพ นำพื้นหลังที่เราได้เลือกไว้แล้ว มาวางไว้บนรูปภาพ จัดตำแหน่งให้มีความเหมาะสม กด Ctrl ตามด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อขยายมุมมอง หรือกด Ctrl ตามด้วยเครื่องหมายลบ เพื่อที่จะลดขนาดของมุมมอง หลังจากนั้นจัดตำแหน่ง layer พื้นหลังให้อยู่ด้านหลังของรูปภาพ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้รูปภาพยังมีขอบสีขาวๆอยู่นะคะ ฉะนั้นเราจะต้องเก็บรายละเอียดของเส้นผมให้มีความสมบูรณ์มากกว่านี้ เราจะใช้เครื่องมือ Brush Tool เป็นตัวช่วย อันดับแรกนะคะ ให้เราตั้งค่าสีโฟกัสให้มันมีความใกล้เคียงกับสีเส้นผม ตั้งค่าให้เหมือนกันกับตัวอย่าง กด Ctrl ค้างไว้แล้วคลิกที่รูปภาพเพื่อเป็นการสร้างเส้น Selection แล้วจัดการลากในส่วนของปลายเส้นผม เก็บรายละเอียดของรูปภาพเพื่อให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วนะคะในการตัดต่อรูปภาพแล้วก็การเพิ่มพื้นหลังให้รูปภาพมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ